อันเลยเนาะ สวัสดีฮะทุกคน วันนี้ เรา จะมารีวิวนะครับ <coughs> การลอกนานะครับ สำหรับใครหลายคนนะที่อยากได้ นาแบบสวยๆเนียนๆนะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่ป่านะ ที่ดินตรงนี้มีโฉนดนะครับสามารถ ขุด หรือทำอะไรได้ หมดนะครับ นะครับตรงนี้เจ้าของนา อยากได้นานะครับ เพราะว่า เขาเอาป่าไปแล้วมันทำนาไม่ได้นะ เพราะมันมันมันอยู่สูงกว่า ชาวบ้านเลยนะครับตรงนี้เป็นนาเป็นเนินนะครับเป็นเนินทางนู้นจะต่ำ นะครับเขาก็เลยให้ลอก ลงมาสักประมาณสามสิบเซนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ รอบพื้นที่นี้ครับ ทีมงานนี้มีคุณภาพ ให้ดูกัน สนใจ ติดต่อเรียกใช้บริการนะครับทีมงานเราได้เลยนะครับ มีทีมงานไว้ให้บริการ <coughs> ครบครันนะครับ ทั้งแมคโครทั้งรถ ตำนะครับไม่ว่าจะหินทรายนะครับ ขุดตอตีป่าได้หมดครับ นี่ครับดูผลงานนะครับการลอก เสมอครับเสมอรับประกันนะครับ ต้องการแบบไหนจัดให้ได้เลยนะครับ <coughs> ทีมงานเรา นี่ครับวันแรกครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ อีก สองวันนะครับเป็นอย่างต่ำ ดีไม่ดีวันนี้อาจจะเสร็จอะ ถ้าทีมงานมาพร้อมนะ นี่ครับตัวนี้ ขุดฟรีนะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ แต่เราเอาดินนะครับ เข้าหมู่บ้านนะไปเทตามบ้านหมู่บ้าน นะครับ <coughs> ซึ่ง ท่านก็จะได้นาสวยๆอย่างนี้นะครับ ไว้ทำนา หรือทำการเกษตรอย่างอื่นได้นะครับ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวอะไรจอมปลวกตัวนี้นะ เราก็จะเอาออกให้ด้วย นะครับ ฟรีครับไม่คิดค่าใช้จ่าย นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มีที่นา อยากให้เราไปปรับนะครับ ที่นาสูงหรือที่นาไม่เสมอนะครับ เป็นแอ่งกระทะ อยากให้ขุดให้ลอกให้ถม นะครับ ติดต่อเราได้เลยนะครับ ทีมงานบอเบียนะจ๊ะนะครับเศษ เขต โซนอำเภอปราสาทนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ หรือบริเวณใกล้เคียงนะครับ ถ้า ถูกใจนะครับตกลงราคากันได้ เราพร้อมยินดีให้บริการนะครับ ทีมงานเรา <coughs> นะครับ มาปรึกษานะครับมาหารือกันได้นะครับ ไม่ ไม่ใช้บริการก็ไม่ว่ากันนะครับ เอาที่สบายใจนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ มารีวิวนะครับที่นาให้ดูครับ ก็ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ